ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันแล้ว ผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ 1 กิโล 2 ขีด ชนกันต่อเช้าที่สนามหนองบัวใหญ่มาฝากกันครับ คู่นี้แหลงได้ว่าดาราวัวชนเลยครับ เบอร์เฝ้าของใครหลายคน FC มากมายก่ายกองทั้งคู่เลยครับผมนะ ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้ากาเปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดสดเปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ กาตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าโหนดหลังขาวยอดบัณฑิต หรือว่าบานเย็น ตัวนี้ตัวดีตัวดังตัวเก่งของควนโทนเลยครับผมนะ ชนมาแล้วเจ็ดหน ล่าสุดชนะสาบเสือมาแต่เสาธง ชนะมาดีมากๆ บานเย็นตัวนี้ชนประเภทชนครบเครื่อง หัวตรงทิ่มหน้าทิ่มหน้าแม่นปลายยอดจัด เดินจี้ไปกับปลายยอดเขาดี มีล็อกหลังเขาเหนียวๆ แข็งแรง ขึ้นไปทุบขึ้นไปแขวน ใส่ปางก้มคอสวยๆ เลี้ยวมัดกวาดต่อทุบต่อกลางหนัก ตายมาหนักๆ ปอดใหญ่ใจมากครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใส่ทั้งใต้และกลาง บังได้ออกตัวได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ และว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนาม หลวงไม่ต้องไปหาเองเลย กาไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าขาวงามมานครตรัง หรือว่าลมหนาว ตัวนี้ก็เป็นทายาทตัวดีตัวดังอย่างลมหวนเลยครับนะ ชนมาแล้วสามหน ล่าสุดชนะดุกด้าง 990,000 มาแต่ควนธานี ลมหวนตัวนี้ชนประเภทข่มคอต่อกลาง หัวตรงมีปลายยอดทิ่มหน้าแม่น เดินมัดเดินล็อกกอดคอเหนียวๆ กอดซ้ายกอดขวา ชอบตั้งให้เพื่อนพา และเหวี่ยงต่อกลางหนัก แข็งแรงปอดใหญ่ มีน้ำจิตน้ำใจครับตัวนี้ กาใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ ตอนนี้กาเปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ แล้วว่าเพื่อนๆ ชอบไหนรักไหนกันมั่ง วิจารณ์กันมาที ใครรักบานเย็นกด 1 ใครรักลมหนาวกด 2 มาทีครับผม